สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับพอยนะคะ ในช่อง Pointie Saruta อีกแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เคยรู้จักพอยมาก่อนเลยนะคะ ในคลิปของพอยต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ manifestation นะคะ ในการจินตนาการภาพต่างๆ ให้เกิดขึ้นจริงนะคะ แล้วก็การเทคนิคการทำธุรกิจต่างๆนะคะ โดยชิลๆไม่เครียดแล้วก็มีความสุขกับการทำธุรกิจนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจในช่องของพอยนะคะ ช่วยกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็ช่วยกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่พลอยอัปโหลดคลิปอะไรนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะพลอยก็จะมาพูดเรื่องการหยุดความโชคร้ายนะคะ ทุกคนทุกคนเคยเป็นไหมคะ เวลาที่ตื่นมาบางทีเนาะคือเราตื่นมาแบบเฉยๆเป็นแบบปกติเนี่ยแหละ แต่ว่าเวลาไปทำอะไรบางอย่างแล้วแบบโอ๊ยอันนู้นก็พลาดอันนี้ก็ผิด เดี๋ยวก็มีอะไรมาทำให้เราสะดุดทำให้แบบทุกอย่างมันไม่ราบรื่นนะคะ หรือบางวันเราตื่นมานะคะ แล้วก็เออใช้ชีวิตแบบทำกิจวัตรประจำวันของเราอย่างปกตินะคะ แล้วทุกอย่างก็ราบรื่นแบบเออทำนู่นก็ดีคนนี้ก็ยิ้มให้ทุกคนช่วยเหลือนะคะ มันก็จะมีวันที่เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะพอยจะบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของความถี่นะคะ เป็น frequency นะคะ ก็คือเรื่องของเวลาที่เราเอ่อตื่นมาสมมุติว่าเราตื่นมาแล้วแบบมันเป็น bad mood นะคะ แบบเอ่อเรื่องความถี่ของเรา มันก็จะไปดึงเรื่องที่มันเป็น bad mood ต่างๆอ่ะให้มาเกิดขึ้นกับเราได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือวันไหนที่เราตื่นมาแล้วแบบจิตใจแจ่มใสแบบร่าเริงเบิกบานนะคะ เขาก็จะไปดึงเอ่อเรื่องที่ทำให้เราเบิกบานเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆในแต่ละวันนะคะ อันเนี้ยมันก็จะมีวิธีแก้เหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าสมมุติทุกคนตื่นมาแล้วรู้สึกแบบโอ๊ยแบบ bad mood มากเลยแล้วแบบทำอะไรบางอย่างแล้วก็จะแบบอุ๊ยสะดุดแบบติดขัดแบบไม่ได้แบบราบรื่นนะคะ วิธีแก้ของพลอยเลยนะคะ ก็คือต้องให้ทุกคนมาสงบสติอารมณ์ก่อนนะคะ <laughs> คือทุกคนต้องมาสงบสติอารมณ์นะคะ แล้วก็ปรับคลื่นความถี่นะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการนั่งสมาธินะคะ ทุกคนก็คือการรวบรวมสตินะคะ แล้วก็ปรับความถี่ของเราให้ไปอยู่ในความถี่ที่จะดึงเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ เรื่องนี้ทุกคนฝึกได้นะคะ เช่นสมมุติว่ามาพลอยรู้แล้วว่าวันนี้มันเป็นเรื่องวันที่แบบไม่ค่อยดีของพลอยนะคะพลอยก็จะหยุดทุกอย่างก่อนเลยนะคะ แล้วพลอยก็จะมานั่งสมาธิหรือแบบหลับตานะคะ แล้วก็ปรับข้างในตัวเองให้เอ่อพร้อมที่จะรับความแบบเรื่องราวดีๆต่างๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะพลอยก็จะลองเช็คทุกคนนะคะว่าเออมันเกิดเรื่องดีๆขึ้นขึ้นหรือยัง คือมันจะเช็คได้เลย มันจะแบบสับมันจะชัดเจนมากเลยค่ะ หรือว่ามันยังเป็นอารมณ์เดิมอยู่นะคะทุกคน ถ้าเกิดสมมุติว่าปรับแล้วกลับมาเป็นอารมณ์ที่แบบดีแจ่มใส แล้วก็ทุกอย่างก็เริ่มราบรื่น มีคนช่วยเหลืออะไรเงี้ยพลอยก็จะสบายใจได้แล้ว แต่มันจะมีบางวันที่ปรับไม่ได้จริงๆนะคะ คือมันเป็นความถี่ที่แบบมันหนักมากๆเนาะ คือถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นวันแบบนั้นขึ้นมา อะไรอันนู้นก็ติดขัด อันนี้ก็แบบไม่ได้คนไม่ช่วยเหลือนะคะ วันนั้นพลอยก็จะไม่ตัดสินใจเรื่องอะไรที่แบบมันใหญ่ๆเลยนะคะทุกคนพลอยก็จะคือจะโอเค พยายามทำทุกอย่างให้เรียบง่ายที่สุด ไม่พยายามตัดสินใจเรื่องอะไรที่ใหญ่ ๆนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตของเราไปนะคะ แล้วเดี๋ยวแบบตื่นมาพรุ่งนี้เช้าสภาพทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไปหลังหลังจากที่เรานอนทุกอย่างมันก็จะเคลียร์นะคะ แล้วก็กลับมาเป็นแบบปกติเองนะคะ อันนี้ทุกคนลองไปปรับใช้ดูได้เนาะว่าลองลองสังเกตได้เลยคือพลอยบอกเลยว่าอันนี้พลอยลองใช้จนพลอยรู้ความแตกต่างของมันมากๆเลยนะคะ แล้วหวังว่าทุกคนจะนำไปใช้แล้วมันก็เป็นประโยชน์นะคะ เขาเคยมีคำพูดโบราณพลอยว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินนะคะ ว่าอย่าตัดสินใจอะไรตอนที่แบบเราโกรธเราโมโหนะคะ หรือแบบช่วงที่เราดีใจมากๆนะคะ ให้ตัดสินใจตอนที่ใจสบายเนาะแล้วก็แบบอ่ะความทุกอย่างควบคุมได้ ตอนนั้นนะค่อยตัดสินใจเรื่องอะไรแบบสำคัญสำคัญนะคะ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ทำให้ทุกให้ให้ result ออกมาดีที่สุดทุกคนคะเวลาทำอะไรต้องเช็คที่ผลนะคะ ว่าผลอ่ะมันได้ตามที่เราแบบต้องการหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่แบบวิธีการที่เราทำไปแบบนี้แบบนี้แล้วมันได้จริงไหมคือเพราะอยากให้ทุกคนพิสูจน์กับตัวเองเลยนะคะ ว่าเฮ้ยผลมันได้จริงหรือเปล่า อันนี้จะเป็นการ break cycle ของความแบบโชคร้ายนะคะ ในแต่ละวันเนาะหรือถ้าเกิดที่พลอยบอกอะถ้ามันไม่ได้จริงๆพลอยก็จะปล่อยเลยนะคะ ในวันนั้นพลอยก็คือโอเคไม่เป็นไรถ้ามันยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะแล้วก็ใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าทุกคนที่ได้นำคลิปเอ่อเทคนิคในคลิปนี้นะคะ ไปใช้แล้วจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ในช่องพลอยด้วยนะคะ มีอะไรก็แลกเปลี่ยนพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะพลอยยินดีที่จะตอบทุกคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ